ยิ้มหน่อยพระเอก เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ เอออีมีลมเนอะ
ลมดี
เป็นอย่างนี้ทุกเป็นอย่างนี้ทุกวันเหรอ
ทุกวัน
เออ ไปหายใจลึกๆด้วย หายใจแล้วก็หายใจออก หายใจเข้าหายใจออกลึกๆ เออให้มามา ตากลมไหมหมาม้า
ฮะ
ให้ม้าออกมาตากลม
โอเคออกมาดิเห็นได้ป่ะ